แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตครับ
อ่าตอนแรกมีรายการวันไหนนะ
ตอนแรกเอ่อมีรายการวันที่สิบสามอยู่รังสิตครับ
อ่าเจอกับ
ตอนตอนแรกก็ขึ้นมากับแก่นนครนะครับ
เจอแก่นนครคนเนี้ยนะพิกัดเท่าไหร่ครับตอนแรกที่ขึ้นไว้
ประมาณร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด อันนี้วันนี้ชกพิกัดร้อยสามเก้าเนาะ เอ่อพิกัดที่เราชอบชอบเลยพิกัดเท่าไหร่พิกัดต่อย
ประมาณร้อยยี่สิบหกครับ
ประมาณร้อยยี่สิบหกวันนี้ก็ปล่อยปล่อยมาต่อยอ่าเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่ครับ
ก็มาขาด
ขาดไปขาดเท่าไหร่อะ
ขาดเกือบปอนด์หนึ่ง
ขาดจุดหนึ่งนะขาดจุดหนึ่งไฟนี้ซ้อมกี่วันได้
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้นะครับอ่าก็อยู่ที่รถสวยจ่าเจตไหมอ่า เป็นไงบ้างดูคู่ชกแก่นนครเคยเห็นเขาต่อยไหม
ก็เคยเห็นใน YouTube นะครับ
เคยเห็นอยู่เนาะอ่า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 แต่ไม่เคยต่อยกัน ดูเขามีอะไรน่ากลัวบ้างลูกแข็งแรง
ก็มีแค่หมัดเตะขา
อ่า
ศอก
แล้วเราวางแผนยังไงเล่นเราเป็นมวยอะไรครับ
ผมเป็นมวยเข่าครับ
มวยเข่าอ่า ก็ไปปลายอย่างนี้เหรอต้นต้นทนให้ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคขอบคุณครับได้พักผ่อน